สวัสดีครับวันนี้เรามาที่ Line นะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาใน Line เนี่ยมันมีการอัปเดตมากมายเลยนะครับ ตัวโปรไฟล์ Line เนี่ยไม่ธรรมดาครับ ตอนนี้นะครับ มันสามารถที่จะให้เราแปะลิงก์ได้แล้วนะครับ แปะลิงก์ Facebook ลิงก์ YouTube ลิงก์ IG นะครับ ได้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆดูอ่ะอันนี้คือเดี๋ยวลองเล่นให้ดูวันนี้เอา IG ก่อนนะครับ ผมจะกดเข้าไปที่ IG ของผมปุ๊บ มันจะมีคำว่าเปิดลิงก์ครับ แล้วกดปุ๊บ มาแล้วครับ JS14 Artwork นะครับ ขึ้นลิงก์ของผมมาแล้วแม่งโคตรเจ๋งนะเอาวิธีทำครับ กลับไปที่ ไลน์ ครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าจะเข้าหน้า ไลน์ แบบนี้ครับ เข้ายังไงใช่ไหมบางคนไม่รู้ ปิดก่อนครับ ข้างบนครับ บนซ้ายที่เป็นรูปโปรไฟล์เราครับ กดเข้าไปเลยครับ ปุ๊บ นี่ครับ มันจะเป็น story นะครับ แต่ว่าถ้าอยากเข้าตรงนี้ไปที่ชื่อนะครับ JS J จตุรงค์14นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับ วิธีแก้ไขนะครับให้เราไปที่คำสั่งอันแรกครับ แต่งโปรไฟล์นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ พอกดเข้าไปแล้วครับ อันที่3นะครับ อันที่3นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มีให้เราเลือกนะครับ มี4โซเชียลมีเดียนะครับตอนแรกมันจะเป็นตัวนับวันกรอบรูปแล้วก็โซเชียลมีเดียนะครับ เราเลือกมาสักอันหนึ่งนะครับ สมมติผมเลือกเป็น IG นะครับ มันก็จะเด้งมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็กดไปที่ตัวที่เป็นรูปปากกาครับ คือการแก้ไขนะครับ มันก็จะให้เราแปะลิงก์นะครับ แล้วก็ Copy ลิงก์นะครับ แปะได้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเป็น IG นะครับ เราแค่แปะไอตัวที่เป็นชื่อของเราก็ได้แล้วนะครับ อย่างอันนี้ครับ เดี๋ยวผมขอปิดก่อน แล้วก็ให้ดูของผมนะครับ ปุ๊บ เนี่ยครับ JS14 Artwork นะครับ แค่นั้นเองครับ เนี่ย ผมพิมพ์ต่อไปเลยครับ มันก็ได้เลยครับ กดเสร็จสิ้น แล้วก็กดบันทึกครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ เวลากดเข้าไปมันก็ให้เราเปิดลิงก์เป็น IG ตัวนี้ครับ JS14 Artwork นะครับ IG ง่ายครับ ลิงก์ IG ง่ายนะครับ อ่ะ เพื่อนๆ ไปลองเล่นดูครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อครับ อีก2โซเชียล โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับ